มาต่อกันที่ข่าวบุญจากต่างประเทศนะคะ มากันที่วัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่น ได้จัดกิจกรรมงานบุญในพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่ากองบุญขยายวิชาธรรมกายครั้งที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ค่ะ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าเริ่มในเวลา สิบนาฬิกา สาธุชนพร้อมใจกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ตามด้วยพิธีอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวสิดา ซากตะ กัลยาณมิตรวิชุดา มัตสึโมโตะ เด็กชายโซมะ ทาซึโนะ และกัลยาณมิตรเกสรอากิบะ เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีถวายรัตนบุปผา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแท่นบูชาข้าวพระ และพิธีถวายโถบูชาข้าวพระ มีกัลยาณมิตรสุดใจเทสุกะ เป็นผู้อัญเชิญถวาย ตามด้วยคณะเจ้าภาพถวายพานดอกไม้ในสหวาระเดือนเกิด ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตร เพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ พร้อมทั้งร่วมถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ เมื่อถึงเวลาสว่าง สาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโย โดยผ่านช่องทางถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ค่ะ ในภาคบ่ายนะคะ เป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ซึ่งเป็นบุญพิเศษในช่วงเข้าพรรษา โดยมีกัลยาณมิตรสุดสวาททาคาสิกะ กัลยาณมิตรกมลทิพย์ทาคามิสวะเป็นประธานเอกในการกดปุ่มแท่นเทียนใจ ตามด้วยพิธีทอดผ้าป่ากองบุญขยายวิชาธรรมกายทั่วประเทศญี่ปุ่น ครั้งที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง โดยมีกัลยาณมิตรวสิดาสกตะ กัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต กัลยาณมิตรพัชราชิมิสุเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายบาตรผ้าไตรในโครงการบวชบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย มีกัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะ กัลยาณมิตรสุดใจทาเคเทสุกะนะคะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ด้านกัลยาณมิตรวิชุดามัตสึโมโตะ และกัลยาณมิตรพิมพันโจโนะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายกองบุญ ปลูกดอกเบญจทรัพย์ พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพได้ร่วมถวายต้นผ้าป่าถุงทองจตุปัจจัยไทยธรรม แด่คณะสงฆ์ โอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์นะคะ ก็ได้เล่าปกิณกธรรมเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีด้วยค่ะ